สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมายก็จะมาบอกมากล่าวกันนะคะว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดบ้างที่ถือว่าติดอันดับค่ะเป็นหกลัคนาราศีที่มีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคในวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถือว่ามีเกณฑ์ดวงดีดวงเฮงรับสงกรานต์นี้เลยนะคะ จะเป็นลัคนาราศีใดบ้างเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าทำไมคุณถึงติดโผเป็นหนึ่งในหกลัคนาราศีที่มีโอกาสเฮงรวยปังรับทรัพย์รับโชคในวันที่ สิบหก เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ คุณมีโอกาสอย่างชัดเจนนะ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะคะ เพราะดาวพระพุธซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวของคุณ ได้โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาค่ะ ดังนั้นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุ เลขวันเดือนปีเกิด พศเกิด มีโอกาสที่จะนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ ถือว่าเฮงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะและไม่พอเท่านั้นค่ะ ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยนะคะ ซึ่งมหาอุดนั้นหมายถึงชัยชนะค่ะ หมายถึงมีมากมีล้นค่ะ ส่วนดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากการเดินทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยว การเดินทางไปทำบุญ การเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ชาวมิถุนลองหาจังหวะและโอกาสให้กับตัวเองดู ถ้าคุณได้เดินทางไปที่ไกลค่ะ ลองเอ่อเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคโดยการซื้อลอตเตอรี่จากที่ไกลแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน รวมไปถึงมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคลาภจากเพื่อนฝูง ญาติสนิทมิตรสหายด้วย เพราะสหัชชะก็หมายถึงเพื่อนฝูง หรือว่าญาติพี่น้องนั่นเองค่ะ ถือว่าเฮงอย่างมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ